ตลอดรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 หลายครั้งที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินทั้งทางบก ทางเรือและรถไฟ ไปทรงเยี่ยมเยือนราษฎรตามหัวเมืองน้อยใหญ่ ไม่เว้นแม้แต่ในถิ่นทุรกันดาร บ่อยครั้งที่ทรงปลอมพระองค์เยี่ยงสามัญชนเพื่อทรงสัมผัสชีวิตความเป็นอยู่ ไต่ถามทุกสุขของราษฎรอย่างใกล้ชิด อันเป็นที่มาของการเสด็จประพาสต้น
สวัสดีครับผมวามจิรกิตติ์สุวรรณภาพครับนักแสดงครับ ผมขอเชิญทุกท่านนะครับมาร่วมย้อนประวัติศาสตร์กับงานตามรอยพระพุทธเจ้าหลวงเสด็จประพาสต้นนะครับวันที่ 11 สิงหาคม 2567 ครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในยุคสมัยของรัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับท่านเองเนี่ยได้ออกประพาสแอบเยี่ยมเยียนเกษตรกรและประชาชนชาวไทยนะฮะในยุคนั้นแล้วก็ท่านก็แอบปลอมตัวนะเพื่อจะเข้าไปในชุมชนต่างๆดูถึงความทุกข์ร้อนความสุขของประชาชนในเหตุการณ์ในครั้งนี้เองนะครับก็เลยเป็นประวัติศาสตร์ที่ถูกบันทึกไว้และเหตุการณ์ในช่วงนี้เองนะครับก็ถูกบันทึกไว้ในตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหักอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ครับและในงานนี้นะครับก็มีการออกร้านแล้วก็ตามรอยสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในอำเภอนี้ด้วยนะครับและรวมถึงอยากให้ทุกคนมาร่วมย้อนประวัติศาสตร์ด้วยกันอันนี้เรื่องสำคัญจริงๆนะครับขอเชิญนะครับ 11 สิงหาคม 2567 นี้นะครับใกล้วันแล้วเตรียมตัวครับมาพร้อมกัน
ไม่ว่าเวลาจะผ่านมานานเท่าไหร่ พระองค์เป็นสมเด็จพระปิยมหาราชในหัวใจไทยตราบนิรันดร์